ด้วยสักการะนี้ยะมหังสวากขาตังยะมหังสวาขาตัง
เมื่อวันอาทิตย์ที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี
สการเรนะอิมินาสการภควตาธัมมังสรณังคโต
ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ โดยภาคเช้าพระภาวนาธรรมวิเทศ
อิมินาสการเรนะอิมิตายติงสังว
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ท่านประธานสงฆ์ นำคณะสงฆ์และผู้มีบุญทุกท่าน
ร
สวดมนต์และปฏิบัติธรรม
ในปัจจุบันร้อยชาติพันชาติตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ
ตามเสียงนำนั่งสมาธิ ของหลวงพ่อธัมมชโย เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ
โดยจุดเริ่มต้นศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด
รองรับบุญใหญ่
ได้สำเร็จมรรคและผลได้
ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ
นิพพานะปัจจโยโห
โดยมีการจัดเตรียมภัตตาหารหวานคาวอันประณีต
พระธรรมกาย
และผลไม้นานาพันธุ์
น้อยเป็นมาก
มาจัดเรียงอย่างสวยงาม เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยใจที่เลื่อมใสศรัทธาอย่างไม่มีประมาณ จากนั้นคณะเจ้าภาพได้เป็นผู้แทน นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าต้นสมบัติจักรพรรดิประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโวเป็นประธานสงฆ์
มิตรไพศาลทวีชัยถาวร
พิธีกรรมเริ่มด้วยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่า
กัลยาณมิตรสาวนีจันทสิริ
ของคณะเจ้าภาพผู้มีบุญ
ท่านประธานทานบัวพระป่าต้นสมบัติจักรพรรดิครั้งที่สอง
พร้อมด้วย คณะประธานผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ซึ่งครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์อันงดงามที่ได้ปรากฏเหตุการณ์แห่งความปลื้มปิติที่คณะเจ้าภาพผู้มีบุญเป็นจำนวนมากได้มาร่วมกันสร้างบุญใหญ่
เผยแผ่ยอดวิชา
โดยภาพของริ้วขบวนเป็นไปด้วยความเป็นระเบียบและงดงาม เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางเสียงสาธุการของสาธุชนที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ หลังจากนั้นทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อเตรียมกาย วาจา ใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์
การหนึ่ง
ไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด
จะทำให้ใจของเราเนี่ย
ตามเทปเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย
หิตายะ
ก่อนที่กัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรสาวนีหิรัญยศิริ ผู้แทนลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และลูกหลานคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง จะได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ต้นสมบัติจักรพรรดิด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญ ส่วนคณะสงฆ์นำโดยหลวงพ่อทัตตชีโวก็ได้พิจารณาผ้าป่า และในโอกาสนี้หลวงพ่อทัตตชีโวก็ได้เมตตากล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่า สำหรับพิธีทอดผ้าป่าต้นสมบัติจักรพรรดิประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของวัดพระธรรมกายในครั้งนี้ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานด้านต่างๆ ของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลก ซึ่งมีจุดมุ่งหมายที่จะนำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ใจของชาวโลก ซึ่งกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้อย่างความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ให้แก่คณะผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาค่ะ
วันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งที่พวกเราชาวพุทธให้ความสำคัญในการมาทนุบำรุงพระศาสนากองทุนนี้มีความสำคัญมากๆเพราะว่า พระสงฆ์องค์เจ้าหลายๆรูปที่ท่านได้เดินไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั่วโลก ท่านก็ เอาตัวเองเป็นกองกำลังบุญนะคะในการที่จะ แนะนำนะคะสอนธรรมะปฏิบัติให้กับชาวโลกดังนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ย ต้องให้ความสำคัญรวมทั้งตัวข้าพเจ้าเองก็ให้ความสำคัญกับทุนต้นสมบัตินี้เพื่อว่าเป็นกองกำลังให้กับ หลวงพี่พระอาจารย์ทุกรูปที่ท่านก็ใช้แรงกายแรงใจนะคะแต่งานวันนี้ก็ต้องมีแรงปัจจัยของพวกเราโยมๆด้วยนะคะและเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ยอมนะคะที่จะปล่อยวางหรือนิ่งเฉยอะค่ะที่จะไม่ ไม่อะไรด้วยดังนั้นเราก็ต้องมาอยู่ในงานแบบนี้แล้วก็ทำบุญด้วยค่ะ ปลื้มค่ะไม่ปลื้มไม่ได้เพราะว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียวเราก็จะไม่ละเว้นหรือละวางงานบุญนี้มีความสำคัญมากๆค่ะดังนั้นเราปลื้มปลื้ม ปลื้มที่ว่าเป็นต้นสมบัติจักรพรรดิเวลาได้อะไรเราก็จะได้ต้นๆก่อนเพราะเราทำก่อนค่ะก็รู้สึกปลื้มขออนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรทุกท่านเลยนะคะ
โครงการนี้นะคะเป็นการดำริของหลวงพ่อค่ะ ซึ่งเรานึกกันไม่ออกเลยนะคะ ท่านน่ะเป็นผู้ดำริทำให้เราได้ตามตามท่าน ท่านว่าอย่างไรเราว่าตามท่านทุกอย่างเลยค่ะปลื้มค่ะ ท่านปลื้มเราก็ปลื้มตามเรายิ่งปลื้มด้วยถ้าว่าหลวงพ่อเนี่ยให้บุญให้เราได้ทำเช่นนี้ ซึ่งหาโอกาสที่อื่นไม่มีอีกแล้วค่ะ ได้เห็นนะคะตั้งแต่เริ่มต้นจนปัจจุบัน งานของท่านสำเร็จเป็นลุล่วงไปด้วยดี แล้วการเผยแผ่พุทธศาสนา วิชาธรรมกายในต่างประเทศ ทั่วโลกกว่า สองร้อย กว่าสาขานะคะ เป็นที่รู้จักแล้วก็ชาวต่างประเทศเนี่ยเข้ามาร่วมปฏิบัติธรรมเข้ามาร่วมงาน โดยเฉพาะวันนี้มีหลายต่างหลายชาตินะคะ ที่เข้ามาร่วมด้วย แล้วได้ข่าวว่าเราก็จะมีการบวชต่างชาติด้วยนะคะ ซึ่งเป็นที่ปิติงานวิชาธรรมกายของเราเนี่ยก็จะเผยแผ่ไปทั่วโลกโดยไม่ยากเลยค่ะ แค่เพียงเราช่วยสนับสนุนโครงการต้นสมบัตินี้ด้วยกันนะคะเพียงว่าปัจจัยของเราแค่เพียงท่านเดียวนะคะ ก็ไม่สามารถจะทำงานสำเร็จนะคะ เราต้องรวมพลังกันนะคะ แค่หนึ่งพลังแต่เราใจเราคิด เราสามารถทำงานได้ทั่วโลกปลื้มค่ะ แค่คิดก็ปลื้มแล้วนะคะ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสารกับบุญ News ค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะติดตาม และชมคลิปข่าวสารของบุญ News ทุกช่องทาง เพื่อให้ทุกท่านสามารถอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ค่ะ